โอ้ยเฮียพอแล้ว สวัสดีครับ ฮัลโหล อัสสลามุอะลัยกุม วันนี้เชิญชมรายการ Fedfe เท่ากับ วันนี้ Fedfe ทุกคนจะเท่ากับอะไร เชิญชม เชิญแชร์และลุ้นรับเงินรางวัลได้เลยนะครับผมสำหรับสปอนเซอร์ที่สนับสนุนวันนี้ก็ได้แก่กางเกงยีน Engineer ยีนนะครับผม ด้านหลัง display background ของเราในวันนี้นะครับผม
สนับสนุนโดย Engineer Jeans ยีนส์ที่คุณสามารถออกแบบป้ายหนังได้เอง ไม่เหมือนใคร และไม่มีใครเหมือน สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท เอนจิเนียร์ ยีนส์
เกมที่จะแข่งขันกันในวันนี้นะครับ มันคือเกมวัดใจกันนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะรู้จักเพื่อนในกลุ่มดีมากน้อยแค่ไหน มันคือเกมที่ชื่อว่าจับหำดูก็รู้ว่าใครครับ โอ้ยเฮียพอแล้ว
Fedfe เท่ากับ
ก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นกันในวันนี้ขออนุญาตลงขันเพื่อนๆ Fedfe ทุกคนนะครับคนละสองแดง เอาไปแจกท่านผู้ชมทางบ้านที่แชร์คลิปนี้นะครับผม สำหรับกติกาเกมจับหำดูก็รู้นะว่าใครนะครับ ผมจะเลือก Fedfe คนหนึ่งขึ้นมานะครับ และปิดตา เพื่อ
กูว่ามันกระตุกกระตุกกระกักอ่ะเดี๋ยวกูคำถามมึงแล้วพูดอ่ะอ่ะพูดหนึ่งสองสาม
สำหรับกติกาเกมจับหำดูก็รู้ว่าใครในวันนี้นะครับ
เออ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ผมจะเลือก Fedfe คนหนึ่งขึ้นมาและปิดตาครับ จับและคำหำของ Fedfe แต่ละคนนะครับว่าคนนี้คือใคร ถ้าใครจับและคำหำและทายถูก
แล้วคนนี้มันจะ
คนนั้นจะได้สองแดงนั้นคืนกลับไปนะครับ
เออ
เดี๋ยวเบรกต่อไปเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับผม
ปิดแบบนี้ธรรมดาไปมันต้องมีดนตรีอ่ะดนตรีสดอ่ะแบบรายการ
อ่า
เกมโชว์อ่ะพอปิดเบรกปุ๊บก็เชิญนักดนตรีมาเล่นอ่ะมีวงดนตรีไหม
อ่า อัดโดโซเกมีอยู่คนหนึ่ง
ใครอ่ะ
อ่า
พี่บอยจอร์จไง
อ่า
เฮ้ย
ทีมอาร์ตทีมอาร์ตทีมอาร์ต
เออพี่บอยไงโอ้
โอ้โห
สวัสดีครับพี่บอย
กูรอวันนี้มานานแล้วยาวี Fedfe คนดูเป็นล้านล้าน
โอ้ อ้าว
บอยจอร์จมาเล่นวันนี้
ฉายแสงวันนี้แน่นอน
มันแล้วมันแน่นอนเลย
เดี๋ยวก่อนที่เราจะพักเบรกและเริ่มเกมในเบรกหน้านะครับ เรามาฟังดนตรีเพลินๆจากพี่บอยจอร์จกันก่อนนะครับ
โอ้โห
แกะที่มาเลยอ่ะ
เคขอบคุณมากครับพี่บอยไพเราะมากๆครับโอ้ยขอบคุณมากครับพี่บอย เดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนครับเดี๋ยวเรามาเบรกหน้า
กูเพิ่งจะบิดกุญแจเองนะเนี่ย
เดี๋ยว
ยังไม่ได้บิดคันเร่งเลย
เวลายังมีอีกเยอะพี่บอยสำหรับวันนี้ และตอนนี้เรามาเริ่มคนแรกกันเลยนะครับขอเชิญคุณเบียร์สดครับผมอ่ะครับพี่เบียร์ปิดตาและคำถามครับเท่าไหร่ครับ
ปิดตา ห้า
ให้อีกทีครับ
สาม
ให้อีกทีครับ
หนึ่ง
ไม่ถูกสักข้อครับผม ก็ อันนี้คือถูกแล้วจะให้คำถามเพื่อนนะครับและวิเคราะห์นะครับผมว่าคนนั้นคือเพื่อนของคุณคือใคร
มึงเรียกชื่อก็ได้จะได้ง่ายๆ
เรียกชื่อคุณก็รู้ดิครับผม
เปิดกระดุมอยู่เปิดกระดุมอยู่อุ้ยเจอขนแล้ว ยังโคตรสั้นเลย คือถ้าอย่างอย่างจะเด็ดเนี่ยจะเด็ดเป็นคนสะอาดแล้วเชื่อว่าอย่างจะเด็ดเนี่ยจะต้อง
อ่า
ตัดขนไม่ปล่อยยาวอย่างนี้ เจียวเล็กมาก คือเล็กจนตกใจอ่ะ
เป็นไงบ้างครับพี่เบียร์ พี่เบียร์คึงหรือว่าอะไรครับเนี่ย
ไอ้ปุ้ยไอ้ปุ้ยไม่น่าใช่เพราะปุ้ยต้องโกนหมอยไอ้นี่หมอยมันยาวไป เพราะฉะนั้นเหลือไอ้ไตไอ้ไตแป๊บนึง
พี่เบียร์เขาจะเสร็จแล้วครับพี่เบียร์ครับ
ทายว่าเฮียฮอ
พี่เบียร์เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับพี่
คำตอบสุดท้ายครับ
ไปไหนครับ
ไตหมอยมันเยอะยังไง เป็นเด็กเป็นเล็ก แล้วอะไรเลอะปากเลย
Fedfe เท่ากับ
โอ้ยมีความแข็งครับ เฮ้ยยืดด้วย เป็นคนยืดด้วย
เป็นไงบ้างครับพี่เจมส์
โอ้โห
สำหรับ อวัยวะเพื่อนของพี่เจมส์คนนี้
เฮ้ย เฮ้ย มีน้ำที่อะไรวะ เฮ้ยมึงเที่ยวเหรอ เฮ้ย มึงไม่ไปเที่ยววะ
ท่อแตกกลางรายการครับ
มึงไม่ไปเที่ยววะโอ้โหเฮ้ยโอ้ย บัง
เอ้าพี่เจมส์โอ้ยตายหาเลยครับอย่างนี้
โอ้โห
ท่อแตกกลางรายการครับผม
โอ้ผมตอบเลยได้ไหมเนี่ยไอ้สับปะรดอย่างเงี้ยมีไม่กี่คนหรอกเฮ้ยมันยังมีอีกอะดูดิ เยี่ยมเยี่ยมไม่อยู่เลยไอ้บ้านมึงดูหน่อยดิ
จังไรเนี่ยเหลือสองคนแล้วไม่ไอเบียร์ก็ไอก๊อฟเดี๋ยวลองชิมกันเดี๋ยวลองชิมกัน
อ่ะ โอ้โห
ผมขอตอบเลยก๊อฟฟูครับ
ขออนุญาตรบกวนเปิด ภาพปิดตาให้พี่เจมส์ดูคำตอบนะครับผม
นั่นไง กูว่าแล้วความจังไรแบบเนี้ย
พี่เจมส์ห้าร้อยทายถูกนะครับ ก็ได้รับเงิน สองร้อย บาทคืนไปนะครับผม แต่เมื่อกี้เกิดอุบิเหตุการรายการขึ้นแล้วผมท่อพี่ก๊อฟแตกมือพี่เจมส์ก็น่าจะไม่สะอาดก็ขออนุญาตเก็บเงินนี้ไว้ที่ครับผมก่อนนะครับผม
ให้ผมมาคำเหรอครับ
ครับผม
แต่ผมปวดขาอยู่ผมจะเล่นได้เหรอครับพอดีขาเคสมา
อ๋อ
ปวดยังเนี่ยมือก็ปวดผมปวดหมดเลย
ขาเยอะไปไหมอ่ะ
ปวดจริงๆโอ้ยเนี่ยลามไปยันขาแล้วขอขอขอเขาจะไปนิดนึงจริงๆยืนไม่ได้เดี๋ยวล้มเอาอีกเอาอีกเอาอีกจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวยืนแล้วล้มกลางรายการ เอายังครับเริ่มจับได้ยังครับพิธีกร
สักครู่ครับผม
เฮ้ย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 มันเป็นเมือกของผมหรือเมือกของเขาไม่รู้อะ แป๊บมือผมเปื้อน Counterpain ผมลืมไปว่ามือผมเปื้อน Counterpain อ่ะ
อ่าครับพี่ก๊อฟครับ
ขอทายาให้ผมเลยครับขอเบรกแป๊บปวดขามากเลยนะ
สักครู่ครับยากำลังมาครับอ่า
โอเค ครับ จะหนีไปไหนล่ะหนีไปไหนล่ะโอเคผมจับได้แล้วครับ
อ่า
ใหญ่มากไข่ใหญ่มากบอกตรงๆกระโปงใหญ่นะครับก็น่าจะเป็นแบบคนตัวใหญ่ก็มีต้อมชิว
อ่า
เฮียฮอ
อ่า
และเบียร์สดและผมขอทายเลยว่า
ใครครับ
น่าจะเป็น ต้อมชิวครับ
แต่
ไม่เห็นอ่ะผมยังไม่เห็นเลย
เปิดตาดิครับผมมันจะเห็นได้ยังไงครับพี่
แล้วฟองเหี้ยอะไรเนี่ย
ชักว่าวมา
น้ำเยอะขนาดนี้ไม่เคยเอาออกเลยเหรอ
เราไปพักเบรกกินน้ำกินท่ากันก่อนนะครับผมเรียนเชิญพี่บอยมาเล่นดนตรีให้ทุกคน
โอ้ยเฮ้ยเบรกสองแล้วเว้ย
ขอบคุณมากครับพี่บอย ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในเบรกหน้ากันเลยนะครับผมกับคนที่สี่กับเกมจับหำดูก็รู้ว่าใครครับผม
ผมไม่ได้ บิดกันเร่งที
เรามีเวลาอีกเป็นสี่ห้าชั่วโมงเลยพี่บอย
โอเคโอเคได้ได้น้องบ้า
ได้ครับเต็มเพลงแน่นอนพี่บอย
เพลงนะเต็ม
อ่าแน่นอน
เออแล้วดีตอนนี้เราอยู่ที่ ป่าแห่งหนึ่งโอ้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 ผมเจอแล้วแล้วผมเจอ
เจออะไรครับน้องไต
อาจารย์คอนด้าก็ไม่น่าใช่น่าจะเขียวหางไหมมันขยับ
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ไตเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า ขยับ น่าจะเดาได้แล้ว
อ้าวไปจับอะไรฟ้าถึงผ่าอีกรอบเลยครับน้องไต่ ยืนยืนยืนหันหน้าไปทางกล้องนิดนึงครับน้องไต่ยืนครับให้น้องไต่ตอบครับว่าหามที่น้องไต่คำเมื่อกี้คือ Fedfe คนไหนครับ
พี่เจมส์ห้าร้อย
แต่แน่ๆถูกหรือเปล่าเอ่ยคำตอบนั้น
ไม่น่าละตกจังเลย
Fedfe เท่ากับ
คุณปิดอย่างนี้มีสิทธิ์เห็นไต่ไต่ไปปิดให้มันสนิทสนิทหน่อย
อ่า
ติดให้พี่
ได้ได้ครับโอ้ไต่แม่งน้องรักสุดอ่ะ เอาไต่ไต่ไต่
ไต่
ไต่เริ่มไต่
เขาจะตายหรือเปล่า นี่คือจะฆ่าเขาแล้วไต่จะฆ่า
ผมเพิ่งไปดูบอลมา
อ่า
ผมดูชอบโกอยู่คนหนึ่ง
อ่า
ปีเตอร์เช็ค
อ่า
เขาจะถุยน้ำลายก่อน
โอ้โห
โอ้ยไอ้ดูแหมไอ้เนี่ยแหม
คิดวิเคราะห์เลยครับแยกแยะว่ามันคือหำของใครครับพี่โมเมนตัม เฮ้ยพี่โม นั่นจะเอาของเขาเลยนะครับพี่โมเมนตัม เฮ้ยคือเป็นของเล่นเลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยผมดูแล้วเนี่ย เนื้อเนียน ฝนตกเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ฝนตกเหรอครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเองไม่
เสียงอะไรครับพี่โมเมนตัมเมื่อกี้ ได้ยินไม่ค่อยชัด
ตัวเองไม่ชอบเหรอ
โอ้โห
โอเค
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
มีคำตอบในใจยังครับสำหรับเรื่องคนนี้
มีแล้วครับ
อ่า
อย่าวีแม่ครับผม
เอาไม่ใช่ครับเป็นพิธีกรครับพี่โอ้ โอ้
ลืมไปถ้าจับของยาวีต้องมีน้ำหน่อยๆเพราะเขาชอบมีเพศสัมพันธ์ในสวนน้ำ
โอ้ยนี่ก็ออกเรื่องสื่อตลอดเลยเนี่ย โอ้โห
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้ตั้มพูดถึงอะไรนะอันอันนี้เล่าสู่กันฟังคัดกล้องแล้ว
กูไปเดินเดี๋ยวบอกงามวางเขาก็ติดป้ายไอ้หนึ่งไว้ตรงหน้าห้างบุคคลเนี่ยห้ามเข้าห้างเฮ้ยนั่นเพื่อนเรานี่หว่าทำไมเข้าไม่ได้วะทำเด็กตายไปคนนึงเด็กไปเล่นสวนน้ำข้างบนไงชั้นแปดสไลเดอร์ตรงหัวโค้งไง จังหวะเด็กสไลเดอร์มาโค้งปึ้งโตหลุดไปนู่นเมืองทองธานี
เอ้าไม่เกี่ยวพี่หนึ่งไงอ่ะไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็ไอเนี่ยมีมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงที่ในสวนน้ำไว้ แล้วก็ทิ้งน้ำว่าวไว้เด็กสไลด์มาลื่นหัวแตกไปนู่นโอ้โหเมืองทองธานี ทำห้างเขาเสียหายที่มีตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่ไปเอากันโอ้โหเอากันในสวนน้ำ
พี่วันตั้มเช็ดปากทางนี้นึง
โอ้ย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 
นิดนึง เช็ดปากสักนิดนึงดีกว่า
อะไรเนี่ยอ๋อเรื่องเรื่องเมื่อกี้มันเรื่องไม่จริงครับแต่จริงโอ้
เช็ดปากสักนิดนึงครับผมว่า
เฮ้ยปาก
มันไม่โอเคครับ
ไม่ตายเหี้ยเนี่ยมาตอบเลย
อ่ะคำตอบของพี่โมเมนตัมคือ
พี่จะเด็ด
งั้นผมขออนุญาตเฉลยเลย
อ้าวโอ้ย โอ้ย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 
เอาครับพี่โมเมนตัมก่อนจะเจ็บหันซ้ายไปดูครับคำตอบที่ตอบเมื่อกี้ถูกหรือเปล่า เอ้ย
เอามือเอามือล้วงอวัยวะเพศไม่ได้นะ
อ่า
ต้องถนอมรอยสัก
เพราะพี่ปุ้ยเขามีรอยสักเยอะอ่า
ทา oil หน่อย
ทา oil ก่อนอ่า
ทา oil หน่อย นี่ oil นะ
It's the motherfucking D R E. Doctor Dre, motherfucker.
ทา oil หน่อยเออ
อ่านี่จะเด็ดแบบนี้นะครับ
ฮะ ห่วงรอยสักเพื่อนเว้ย
อ่า
ถ้าไม่ทา oil เนี่ยเดี๋ยวมันล้วงไปน่ะแล้วรอยสักมันจะไม่สดฮะถนอมรอยสักเพื่อนมึงเปิดใจดิวะทาทาทาถนอมมือไว้
พี่เด็ดทำอ่าโอเคครับผม ลงเข้าไปข้างในก็ได้ครับพี่เด็ดนี่นี่อ่า แล้วพี่เด็ดบอก ผู้ชมเลยครับว่ารู้สึกเป็นยังไงครับ
มันสั้นมาก โจมันสั้นมาก ขนนี่แบบ เฮ้ยมึงกันก็ได้นะไอ้ทิศ ขนมึงโคตรยาวเลยเนี่ยผม
ผมผมขอเนี่ยพี่เด็ดคำสองมือดีกว่าครับ เพื่อความ
สองมือด้วย
สองมือด้วยครับอ่าสองมือเลยครับผม
ไอ้เหี้ยเอ้ย ผมชื่นมากอ่ะขอบอกตรงโคตรชื้นเลยเนี่ยเฮ้ยมึงมีไข่ฟองเดียวเหรอ ไอ้เหี้ยกูจับได้อันเดียวจริง อ่ะขอตอบนะขอตอบเลยแล้ว
คำตอบในใจของพี่อเด็ดคนนั้นคือใครครับ Fedfe
เบียร์สด
แต่แน่
ไอ้เหี้ย
ยัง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 ไม่ได้เลยครับ
โอ้ยนี่ไวนี่ไว
ปิดตาปิดตา
งั้นก็รบกวน
ปิดตา
หวานเลยหวานเลย
เอาปิดตาปิดตา
ปิดตา
อ่า
อ่า
กี่นิ้ว
ห้า
ให้กี่
สอง
ไม่ถูกเลย
โอ้ยไม่ใช่ครับผมต้องปิดพี่เฮียฮอ
ตายแล้ว
เล่นหาอะไรกันวะเนี่ย
เรารักความสะอาดเพื่อสุขอนามัยที่ดีล้างมือหน่อย
อ่าล้างมือก่อนคำใช่ไหมครับ
โอ้โห อ่าหัวมันมนๆหน่อยเขาเขาถอกเขาถอกเข้าไปหน่อย เออถอกเข้าไปเออเลยถอก รูรูรูเยี่ยวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ๋อ เฮ้ยหัวใหญ่หัวใหญ่หัวใหญ่ แต่สั้น
พอจะเดาได้ไหมครับว่าเพื่อนคนนี้คือใครใน Fedfe ครับผม
ใหญ่ใหญ่นะใช้คำว่าใหญ่นะเหมือนน็อตกึ่ง ตัวตัวก้านเนี่ยมันจะระดับธรรมดา
อ่า
แต่หัวนี่มันจะใหญ่มากเหมือนหัวบัวหัวบัว
พี่ฮอปมีคำตอบในใจนะครับสำหรับเพื่อนคนนี้
มีครับ
มั่นใจป่ะครับ
มั่นใจ
มั่นใจงั้นลองตอบท่านผู้ชมนะครับว่าคนนี้คือใครครับ
ก๊อฟฟูครับ
ขออนุญาตเปิดภาพปิดตาและให้พี่ฮอปดูคำตอบที่ตอบครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
Fedfe เท่ากับ เฮ้ยจะพร้อมเหรอเห็นบ่นปวดหัวอยู่อ่ะมันเล่นไม่ได้นะเว้ยเอาคนอื่นเล่นแทนได้ไหมอ่ะหรือต้อมไหวไหมเพื่อน
เตรียมมาเตรียมมา
ฝืนเลยไว้เพื่อนไอ้ต้อมปวดหัวไอ้สัตว์ไม่ใช่ปวดกระโหลก
ปวดขมับไง
ปวดขมับ
ปวดขมับ
ขออนุญาตปิดตาพี่ต้อมชิวเลยครับ
แม่งไม่นวดขมับเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยกูเห็นแม่งไม่นวดขมับเลยแล้วแม่งปวดมึงปวดจริงปะเนี่ย
โอ้ยหมดแล้วครับพี่เอ้ย
เฮ้ยไอ้ต้อมมึงปวดหัวไม่กินพาราวะ ไอ้สัตว์แดกพาราดิสงสารคนโดนไอ้เหี้ย
มันเวียนหัวเฉยๆไง
มึงอ่ะกินพาราแล้วมือมึงอย่างเงี้ยคนโดนมันแสบ
เอาเหรอ
เออบ้าบอ
เอ้ยมึงดูเป็นห่วงเนาะมึงดูเป็นห่วงมันเนาะไอ้ก๊อฟ
ห่วงกูห่วงเพื่อนทุกคนแหละไอ้เหี้ย
จริงป่ะ
เออมึงเบาๆอย่าดมหน่อยเออเดี๋ยวเพื่อนมันจะแสบ
ไอ้แม่งเล็กมาก ต้องคืนกูก่อน โอ้ยหัวโดหายได้เลย
พอจะมีคำตอบไหมครับ
มีนะครับ เพื่อนคนเนี้ยนอนก็นอนด้วยกัน
กันดีมาก
อยู่ก็อยู่บ้านเดียวกันเอยล้างตูดให้มันมาแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยสมัยแม่งเมาเนี่ย ไอ้ก๊อฟฟู
ว่าถูกหรือเปล่า
ไหนเคลียร์เรื่องล้างตูดหน่อยครับเคยมีล้างตูดอะไรกัน
สิบปีที่แล้ว
อ่าครับผม
วันรับปริญญาก๊อฟฟูขอปล่อยสุด
อ่
ก็เมาแอเลยเฮียนี่ปวดขี้ตอนเมา ปวดขี้ตอนเมา
เป็นไงบ้างครับ
กูไปขี้กับแม่งแก้ผ้าหมดแล้วแม่งนั่งขี้เฮ้ยช่วยกูด้วยกูล้างตูดไม่ได้ ต้องเอาน้ำฉีดตูดเนี่ย แล้วอาบแล้วอาบน้ำให้มัน
เรียกจริงไหมครับพี่กอฟฟู
ขอบคุณมองกับวงวานกับกูคนละเรื่องว่ะไอ้สัตว์มอง
ไม่ไม่ใช่
เอาไหมเอาไหม
ไม่มี
ให้คนเขารู้ไหม
ไม่มีนะ
มันเป็นสะพานมันเป็นสะพานมึงหลบไปใต้สะพานแล้วน้องก็อยู่ข้างบน
ไม่ใช่ครับเข้าแล้วไม่ใช่ครับ แล้ว
เดี๋ยวแล้ว
น้ำก็ไหลไปที่สไลเดอร์แล้วเด็กลงพอเด็กลงตอนแรกเด็กก็พลิกอะไรติดแผลติดแผลแล้วเด็กก็สไลด์วืบเด็กแม่งลอยอย่างจะมองงามวงวานข้ามไปพันทิพย์อ่ะเฮียที่อะไรมาเนี่ย
โอ้ยเฮียไม่ใช่ครับทุกคน
ไอ้ที่เจ้าของร้านคอมงงเฮ้ยน้องมาซื้อคอมเหรอมาเปลี่ยนเลยนี่
ก็เมื่อกี้พี่ตั้มชิวตอบถูกแล้วครับผมได้เงินสองร้อยบาทไปนะครับแต่แบงค์นี้คือของสูงนะครับผมและมือของทุกท่านนี้ไปจับหำและอวัยวะเพศของทุกคนก็ไม่ดีนะครับผมขออนุญาตเก็บเงินสองร้อยทุกคนที่ได้เนี่ยไว้ที่ผมนะครับผม แล้วตอนนี้เรามาดูว่าเงินในขันนี้เหลือกี่บาทนะครับนี่นะครับผมเหลืออยู่สี่ร้อยบาทครับ
เหลือเท่าไหร่นะ
เหลือสี่ร้อยครับผม
ปกติ Fedfe เท่ากับแจกพันหนึ่ง
ใครวะใครวะ
พันบาท
ไปหยิบกระเป๋าตังค์กูมาด้วย
หน้าตากูไม่น่ามีเงินไง
มันมันเงินมันคุ้นๆจังเลยวะ
บาทกูแจกไปแล้ว
เนี่ย
มีเท่าไหร่วะ ไอ้นี่รวยนะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกพันเว้ย ผ่านอันนี้
เสร็จเสร็จเสร็จมาทำตังตกในบ้านโจรไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมคนอย่างกูมีตังหกพันไม่ได้ คนอย่างกูจะแจกตังหกพันคุณผู้ชมไม่ได้ไง แจกอะไรครับ
เอ้ย
อะไรเดียว
มันเยอะไป
ฮะ
สี่ร้อย
ไม่ต้องเกรงใจกู เกรงใจมึงเลยเดินเกรงใจกู เงินกู
แป๊บแป๊บอย่าเพิ่งไปไหนนี่มาออกกล้องอายเขาผมนี่คือสิคิ้วหน่อย อายเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวเวลาบีบเบิร์ก็ไม่อายแล้ว
อุตส่าห์ไม่เล่นแล้วอุตส่าห์อยู่หลังกล้องแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่ก็มาวางตังทิ้งไว้
เขาตลกธรรมชาติไม่เชื่อถ้ามึงไม่เชื่อว่าตลก
ไอ้ตั้มร้องเพลง
ก่อนหน้านี้ Fedfe ตบกันมันยังมีผมคอยซ้อมไงอันนี้
อย่างนี้มีผมแล้วไม่เจ็บแน่นอนเล่นมุกได้
ไม่เจ็บแน่นอน
โอเค
เพลงมา
แต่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  แต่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 
โอ้โหไอ้เหี้ยทำที่เดิม ขอบขอบขอบ
ขอบคุณ
ขอบขันไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างครับคุณต้า
แต่ไงเหี้ยเลยล่ะแทนที่จะห้ามมัน
เหี้ยหรือขี้วะเนี่ย คุณนึกว่าขี้ ไปครับคุณต้าเชิญครับ
จบสวย
สี่ร้อย บาทที่เหลือในขันนี้นะครับผมมันน้อยไปครับเรามีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีครับที่จะให้กางเกงยีนเพิ่มไปอีกครับสำหรับคนที่แชร์คลิปนี้คนละหนึ่งตัวหกตัวครับผม
หกรางวัล
หกรางวัลครับหกตัวสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกางเกงยีน Engineer ยีนนะครับผมวันนี้ครับ และลูกค้าท่านใดที่สนใจอยาก support หรือว่าอยากจะให้ Fedfe บอยแบนด์ทำคลิปดีๆออกมาก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผม ด้านล่างนี้เลยนะครับผมและพวกเขาจะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ ก่อนที่จะลากันไปเราจะมาฟังเพลงเพราะๆแบบเต็มๆจากพี่บอยจอนครับผม
รอมานานรอมานาน สามสี่เพลง
สุดท้ายเป็นเพลงเลย
เดี๋ยวโมงว่าอรุณเราเป็นเพลงสาวเฮ้ย
เราเราไม่ตรงกันเลย
เดี๋ยวรอก่อน
เดี๋ยวคนเล่นเดี๋ยวฝากเบอร์โทรจ้างงานได้นะครับบอยจอร์จศูนย์ แปด หก ห้า สี่ หก สี่ แปด ศูนย์ ห้าพี่น้องภาคใต้พี่น้องภาคเหนือพี่น้องภาคอีสานนะผมรอไปเล่นเพลงอีสานเวอร์กับเพลงร้อยเวอร์อยู่นะเวอร์
กลัวกลัวไม่ได้เล่นอีกแน่เลยเนี่ย
ท่อนแรปอยู่กูรอเต้นท่อนแรป
ฟังไปสามรอบนะ
เอ้ยขอบคุณมากมากครับพี่บอย เราจะสั่งลากันด้วยเพลงนี้นะครับขอบคุณพี่บอยมากๆสำหรับคลิปนี้
ไม่บอกว่ามาตะกี้พี่บอกตะกี้เบรกนะนี่
ย้อยยันเอาไปเลยเอาเลย เต็มแล้วพี่บอยเมื่อกี้เขาร้องได้ยินกันทั้งประเทศแล้วเพราะทุกแหละ
ใจเย็นพี่
กู intro มายังไม่ได้ขี่สักทีนี่มาต้อง test แล้วนี่เบรกแล้วนี่
ไม่ผมรู้ว่าเต็มเพลงแล้ว
เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลย
ไม่เอาไม่แก้แล้วไม่แก้แล้ว
ไม่มีแล้วนะ
เต็มเต็มไม่ควรเดี๋ยวตบมือเข้าจังหวะ
เลยครับน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายประเทศไทย
อ้าวไม่มีกวนเดี๋ยวตบมือให้จังหวะ
อย่าตบมือตบมือเข้าจังหวะ
นิดแล้ว โป๊ะตึงตึงโป๊ะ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 โป๊ะถึงโป๊ะถึงโป๊ะถึง
เอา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  ขี่รถเครื่องมาแต่สวนอาศิระไรนี่ น้องสาวเอ้ยตัวข้าวเอ้ยอยู่ที่บนหัวควร มายืนทำไรป่านนี้ ใครทำว่าคือละน้อง บ้านอยู่แค่ไหนไม่รู้เข้าไปแลที่ พี่เป็น ห่วงตัวใครชุดเข้าไปพี่ขี่รถเครื่องไปส่งมา อีสาวเฮยอยู่ห่าง รูปร่างก็อยู่ดีอีวังเวิร์ดวัดซีแลว่าน้องอีไม่สนอีสาวเฮยแค่อยู่ห่างนั้นยังแควนแล้วไหมอีเฮิร์ดแลแล้วหายห้ามอย่างแรงอีสาวเฮยเพลงนี้มียาวีแมนด้วย ร้อยอย่างแรงอีสาวเฮย
เฮ้ยโยเดบะ
เบรกหน้าดีกว่า เบรกนี้หมดเวลาแล้วเบรกหน้าดีกว่า
ไม่พี่บอยดิทั้งนี้เลยผมไปยาวๆเลยเนี่ย
เออมึงไปยาวๆเลยน้ำเลยแต่
โอ้
ไปเลยเฮีย
โอ้ยไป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 
โอ้อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเรื่องที่เดอะมอลล์เมื่อวานเรื่องจริงปะวะกูไม่รู้เรื่องเลยมึงเคยมีอะไรกับผู้หญิงเหรอ
กูจะร้องเพลงก๊อฟกูจะแรปยาวีให้เขาฟัง
แล้วเรื่องที่มึงซัดผู้หญิงในสวนน้ำอ่ะจริงปะเนี่ย
อีสาวเฮออยู่ห้าม รูปร่างก็อยู่ดีพี่วังเวิร์ดบัดซีแลว่าน้องอีไม่สนอีสาวเฮอแค่อยู่ห้ามนั้นยังแควนแล้วไหมพี่เฮิร์ดแลแล้วหายห้ามอย่างแรงอีสาวเฮอ